เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินการขอมีขอเลื่อนวิทยาฐานะที่เคารพทุกท่านครับ กระผมนายอภินันท์ศรีตะวัน ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนบ้านมะขามภูมิ ตำบลไพรบึง อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษครับ คุณวุฒิทางการศึกษา ระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาคณิตศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษระดับปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนบ้านมะขามภูมิ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสาม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ในส่วนของบริบทของโรงเรียนนะครับ โรงเรียนบ้านมะขามภูมิ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่สิบสี่ บ้านภูมิ ตำบลไพรบึง อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสาม ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเอ็ด คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบ คน บริหารงานโดย นายสมคิดสิริโท ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านมะขามภูมิครับ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ กระผมได้รับมอบหมายให้เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หก สอนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ยกเว้นกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศครับ สภาพปัญหาจากการจัดการเรียนรู้ที่ผ่านมานะครับ ปัญหาที่พบก็คือ นักเรียนส่วนใหญ่นะครับ ไม่สามารถอธิบายวิธีการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมได้ และไม่สามารถแสดงวิธีหาคำตอบได้อย่างถูกต้องนะครับ จึงส่งผลให้นักเรียนนะครับ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่ำ ปัญหาดังกล่าวนะครับ มีสาเหตุมาจากผู้เรียนขาดความรู้พื้นฐานจากบทเรียนที่ผ่านมา ในกิจกรรมการเรียนรู้ก็อาจจะเป็นกิจกรรมที่ครูอธิบายหน้าชั้นเรียนนะครับ แล้วให้ผู้เรียนทำตามตัวอย่าง ซึ่งไม่เกิดการเรียนรู้ด้วยตนเองนะครับ อีกทั้งยังเป็นกิจกรรมที่เป็นการเรียนรู้แบบเดิมๆนะครับ จึงไม่เกิด ผู้เรียนไม่เกิดความตั้งใจเรียนนะครับ แล้วก็ไม่เกิดองค์ความรู้ตามเป้าหมาย นะครับ จากสภาพปัญหาดังกล่าวนะครับ ครูผู้สอนนะครับ จึงได้แก้ไขปัญหา โดยการออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยการใช้การเรียนรู้แบบร่วมมือตามเทคนิคผลสัมฤทธิ์ เอส ที เอ ดี นะครับ และการใช้สื่อผสม Multimedia of Education เรื่องของการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะครับ โดยที่คุณครูผู้สอนนะครับ จะกระตุ้นการ กระตุ้นให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในกระบวนการจัดการเรียนการสอนในทุกขั้นตอนครับ เริ่มจากขั้นนำนะครับ ครูผู้สอนก็จะพาผู้เรียนนะครับ ร่วมกันร้องเพลงพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะครับ ที่คุณครูแต่งเอาไว้นะครับ ประกอบท่าเต้น เพื่อเป็นการกระตุ้นให้ผู้เรียนนั้นได้อยากเรียนรู้นะครับ แล้วก็เป็นการทบทวนเรื่องของสูตรการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมครับ ขั้นต่อไปก็จะเป็นขั้นการจัดการเรียนรู้นะครับ คุณครูก็จะมีสื่อนะครับ เป็นกระดาน iPad นะครับ หรือว่ากระดานมหัศจรรย์สามารถเขียนแล้วก็ลบได้นะครับ ให้กับผู้เรียนทุกคนนะครับ เพื่อร่วมกิจกรรมนะครับ แบบฝึกคนขยันแข่งขันการหาคำตอบนะครับ ในเรื่องของการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะครับจำนวน สิบ ข้อนะครับ โดยหวังให้ผู้เรียนนะครับ ได้รับความรู้ควบคู่ไปกับความสนุกสนานไปด้วยนะครับ จากนั้นคุณครูก็จะนะครับ เช็คคะแนนแล้วก็ประกาศคนที่เก่งที่สุดนะครับ ประมาณ สาม คนนะครับ เพื่อชื่นชมแล้วก็ให้กำลังใจนะครับ และให้ สาม คนเก่งนี้นะครับ ได้เป็นหัวหน้ากลุ่มนะครับ ให้ไปหาสมาชิกอีก สาม คนนะครับ จัดตั้งเป็นกลุ่มเราก็จะได้ สาม กลุ่มนะกลุ่มละ สี่ คนพอดีนะครับ จากนั้นคุณครูก็จะให้ตัวแทนแต่ละกลุ่มนะครับ มาเลือกแผ่นป้ายแพลตฟอร์มนะครับ สื่อออนไลน์นะครับ ก็คือป้าย Facebook ไอ จี นะครับ ป้าย ไลน์ แล้วก็ TikTok นะครับ ซึ่งด้านหลังก็จะเป็นโจทย์การหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะครับ แต่ละกลุ่มจะต้องช่วยกันนะครับ หาคำตอบนะครับ โดยคุณครูก็จะคอยตรวจสอบ แล้วก็ให้คำปรึกษาอย่างใกล้ชิดนะครับ จากนั้นคุณครูก็จะแจกใบงานชิ้นใหญ่ให้กับนักเรียนนะครับ พร้อมด้วยปากกาเคมีแล้วก็สีนะครับ ให้แต่ละกลุ่มได้ช่วยกันวางแผนสร้างสรรค์ผลงาน พร้อมกับนำเสนอหน้าชั้นเรียนนะครับ ครูและนักเรียนก็จะช่วยกันตรวจสอบความถูกต้องนะครับ คุณครูอาจจะอธิบายเพิ่มเติมนะครับ เพื่อเสริมความรู้ให้กับผู้เรียนได้ตลอดนะครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นสรุปนะครับ คุณครูก็จะมีใบงานรายบุคคลให้กับผู้เรียนทุกคนนะครับ ในเรื่องของการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะครับ ให้แสดงวิธีทำแล้วก็หาคำตอบแล้วก็ระบายสีตกแต่งให้สวยงาม นะครับ หากนักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะให้นักเรียนนั้นได้ให้คะแนนตัวเองนะครับ ประเมินตัวเอง แล้วก็ให้เพื่อนประเมินนะครับ ให้คะแนนด้วย หลังจากนั้นให้ส่งคุณครู คุณครูก็จะประเมินนะครับ คะแนนของใบงานรายบุคคลก็จะเป็นคะแนนเฉลี่ย สาม คนนะครับ คุณครูก็จะกำหนดนะครับ ส่งงานภายในคาบหน้านะครับ สุดท้ายคุณครูก็จะร่วมกันร้องเพลงพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมประกอบท่าเต้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ร่วมกันสรุปเนื้อหานะครับ อของการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมร่วมกันนะครับ ในการออกแบบการเรียนการสอนนี้นะครับ หวังว่าผู้เรียนจะเกิดความน่าสนใจนะครับ เข้าถึงบทเรียน โดยเน้นผู้เรียนให้เกิดความรู้ทักษะกระบวนการนะครับ เจตคติที่ดี คุณลักษณะอันพึงประสงค์รวมทั้งสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนด้วยนะครับ จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะครับ คุณครูผู้สอนก็ได้พบว่าผู้เรียนมีความตั้งใจนะครับในการการเรียนการสอน แล้วก็มีความกระตือรือร้นเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็มีส่วนร่วมในกิจกรรมทุกกิจกรรมเลยครับ แล้วก็มีความสนใจใฝ่เรียนรู้ตลอดทั้งชั่วโมงนะครับเลยและที่สำคัญนะครับ ผู้เรียนสามารถอธิบายวิธีการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมได้ และก็แสดงวิธีหาคำตอบได้อย่างถูกต้องครับ ท้ายนี้กระผมจะต้องขอกราบขอบพระคุณคณะครูโรงเรียนบ้านมะขามภูมิทุกท่านนะครับ ที่ได้ร่วมกัน พี แอล ซี ในเรื่องของอาวิธีการสอนต่างๆนะครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณนะครับนายสมคิดศรีโท ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านมะขามภูมินะครับ ที่อำนวยความสะดวกในเรื่องของสื่ออุปกรณ์ต่างๆนะครับ ในการจัดการเรียนการสอนเป็นอย่างดีเสมอมานะครับ และต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ ท่านคณะกรรมการทุกท่านนะครับ ที่รับชมครับ ขอขอบคุณครับ